โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก เอ่อ สปินแล้วก็ coin นะครับผมก็เหมือนเดิมกันเลยนะครับ มาแจกโค้ดสปินแล้วก็ coin นะครับอ่ะ ก็จะเป็นแบบพวกเงินตรงนี้แล้วก็สปินตรงนี้นะครับ ผมก็ได้เออผมตอนที่ผมรับแต่ผมไม่ได้อัดคลิปอะดิ มันก็เลยไอ้นี่ให้ไม่ได้นะครับผม นี่ มันก็จะเป็นสปินตรงนี้นะครับ ก็ถ้ารวมๆแล้วถ้าทุกคนยังไม่ได้ใส่โค้ดไหนเลย ก็จะได้เป็นร้อยสปินเลยนะครับผม ได้เป็นร้อยสปินเลยนะ อ่ะ แป๊บเดียวทุกคนก็ได้อัพบ้านแบบขึ้นเร็วๆแบบผมได้แล้วนะฮะ ผมก็เพิ่งเล่นประมาณวันสองวันเองนะ เพิ่งโหลดมาเมื่อวานน่ะ มันก็ไม่ได้ไวมากหรอกครับ แต่มันก็พอได้อะ นี่นะครับ แล้วก็ จะได้เอาไปเล่นตรงนี้นะครับ แบบว่าไปตีไปตีบ้านคนไปตีบ้านเพื่อนอะไรก็ได้ครับ เอาไปแก้แค้นเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้ามีสปินเยอะนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผม ใครที่อยากได้สปินนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย